สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนครับมาพบมาเจอกันแล้วกับหนุ่มนากาเซ มันนี้ออกมาหน้าครับพี่น้อง ออกมามาแปลงหน้าครับพี่น้อง ออกมาหน้าออกมา แปลงหน้าทำคันนาใหม่ครับบรรยากาศสิเป็นจังไดนั้น ไปเบิ่งกันเลยครับ การมาแปลงหน้าครับพี่น้อง ถ่าย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ครับ ทำไมครับหน้า ตัวนี้ อันนี้เขาเจ้าก็ซื้อมายูคาครับอยู่ตรงนั้น อันนี้ป่าปาล์มเนี่ยพี่น้อง ป่าปาล์มของตาตอนนั่นนี่อยู่นี่ครับ ริมห้วยครับข้างบ้านนี่นะครับ เข้ามา เฮ็ดแปลงคันนาใหม่ครับ กำลังเฮ็ด ทำ เฮ็ดให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ให้รถเกี่ยวสบายครับ แต่ก่อนมันคันเล็กๆเกือบซ้ำนี้ครับพี่น้อง ประมาณนี้น้อยๆรถเกี่ยวเขาเจ้าเขา มัน ลำบากเลยครับทุกมื้อนี้รถสีรถนั่นก็บ่มีแล้วสีเขา มีแต่รถเกี่ยวแล้วครับ ก็เลยออกมาปรับให้มันเข้ากับ นั่นครับ ออกปรับหน้า ให้หนึ่งครับ นี่แหละครับ อย่างใหญ่เลยเด้พี่น้อง หน้า ปรับ คันนา ให้ใหญ่เลยพี่น้อง ต้องเอ็ดคันน้ำคันตรงนี้ไว้กลางครับเพราะน้ำน้ำมันจะไหลลงมาแต่ทางนู้นครับตรง ก็มันค่อยลงมา ค่อยลงมาลงไปห้วยครับมันเป็นสายห้วยเลยพี่น้อง น้ำมันก็จะมาจากที่สูงลงมาจะผ่านนากาซี่ก็เลย ให้แต่พอ เอาคันนาคันใหญ่ๆขวางน้ำไว้เลยครับพอดี เก็บ ไว้ใส่ตอนหนาเลยมีแรงอีหลีครับตอนนี้ แปลงแปลงเข้ามาครับ นี่จะให้สามให้สี่ให้ก็พอแล้วครับนี่ แค่เปลี่ยนกันได้ เอารถเข้าออกได้นะครับพาหน้าไปเลย เพื่อความสะดวกสบายอยากเกี่ยวหญ้าไปให้งัวอยาก เอาเข้าออกจากหน้านี่ก็ได้เลยครับพี่น้องไปถนนใหญ่เขาเลย ไปให้รถ ถนนพาหน้ามาเลย นั่นก็เป็นป่าปาล์มนะครับป่าปาล์ม กาเซ่นี่แหละครับนี่ก็ได้ บ่เป็นหมากดอก อยู่นี่ปาล์มราคาอยู่ที่ แปดบาทห้าสิบครับแพงขนาดพี่น้องแต่ว่าบ่มีหมาก <laughs> ปาล์มบ่ ปาล์มแพงแต่ว่าบ่มี มีแม้แต่ต้นเดียวครับพี่น้อง อันนี้คือมาแปลงนาซะก่อนครับ คือจะได้โคกหนองนาคือเพิ่นกระบุมนั่นนะครับพี่น้องเอ้ย หนองนาต้องใช้เงินทุนหลายอยู่เด้ครับ ก็เลย บ่มีเงินทุนหลายปานนั้นก็เลย มาเฮ็ด พอได้กินไปซะก่อน อยู่ขอบซ้ายมันสิ ขอบซ้ายอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ซ้ายเพราะที่มันก็ยาวขึ้นไปข้างบน จาก นา ที่มันเป็นยาวไปพูน ฮอดบ้านโคกกองไปเลยครับ ยาวอยู่พี่น้อง ว่า จาก มา ก็เลย เก็บให้ใหญ่ๆไปครับถนน คือถนนเข้าหมู่บ้านนะครับรถ ก็ไม่ได้ไปไกลจากบ้านอะไรบ้านสวนก็อยู่ตรงนั้นตรงนั้นนะครับแล้ว บ้านกาเซอยู่ตรงนั้น อยู่ ห่างไปบสองร้อยสามร้อยเมตร จากหน้าครับบไกลกันครับ ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเบิ่งมาแปลงนา เพื่อจะ ไต่สองคันมา ไต่สองคันมา แปลง ครับเป็นคันคันคันนะ น้ำมันจะไหลมาแต่ทางบนบ้านกลางบ้านนะครับ ก็เลยอัด แต่พออัดมันไว้ รัดไว้รัดไว้ งัวก็ไปพุ่นเลยครับพุ่นเลยปลาปลาเลี้ยงอยู่ งัวเก้าตัวครับในบ้านครับ ตัวนี้คือ ปกติก็เลี้ยงอยู่แถวนี้แหละครับตอนนี้ มันเลยแปลงออกมันก็เลย ผมมีบอลกินยาครับ โอ้เนี่ย ปาล์มครับ หลายอยู่พี่น้องมันทำบ่เป็นหมากครับ ครับจุดเด่น ปุ๊บลงมาเลยนะครับ ปุ่นครับย่างย่าง ทำคันนามาหอดสุดพี่เลย มาห้องนี้ ขั้นแดนก็ยกให้มันสูงๆครับพี่น้องเพราะให้บ่ให้น้ำมันไปนะให้น้ำมันไหลพาลงมาทางนี้เลยครับแล้วก็ค่อยเจาะใส่ท่อเจาะไปเพื่อมันเก็บน้ำไม่ได้หลายๆครับ พี่น้องปลาปามก็ได้แห้งแล้งขนาด แห้งครับ นี่ก็คือแปลงไว้ซะก่อน ใจจริงกาเซ่อยากได้คลองใส่ไก่สักอันเนี่ยพี่น้อง อยากได้คลองใส่ไก่ต่อซ้ายครับมันมีซ้ายอยู่ข้างบนครับขวางทางมัน ซ้ายไง ซ้ายอยู่บนป่าปามเท่านี้นะมันมีซ้ามาห้อนอยู่นะครับกาเซ่อยากได้คลองใส่ไก่ ลงมาผีเลยครับพี่น้องสุดแดนไปเลย ฟังทางนั้นก็ใส่ปาล์มไปน้ำน้ำก็ได้ฟังนี่ก็ใส่นาไปน้ำครับ แต่ว่าเงินทุนก็ต้องใส่ <laughs> ต้องใส่เงินหลายอยู่ ผู้ใดมีเคล็ดลับอยาก ให้ปาล์มออกลูกก็บอกกาเซ่นี่ได้พี่น้องแห้งมันพดแห้ง บ่มีจักหน่วย ราคาอยู่ที่ แปดบาทห้าสิบเด้ครับพี่น้องแต่ว่า มีคน นี่ตัดปาล์มก็ได้ ปาล์มก็ไม่หน่อยเด้ครับพี่น้อง สองสามร้อยคนนี้ ยาวแบบโพ้น ปาล์มก็ได้ ยังน้อยอยู่ครับบ่พอสิได้ เป็นนั่น อันใด มาแปลงหน้า วัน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 นะ ปาล์ม หนุ่มรถไถครับ ไอ้หนุ่มรถไถคุณพ่อ แบ่ง ให้ใหญ่รถ กำลังแปลงครับปลาปามครับ นี่อ้อมไปให้งัวอยู่เด้พี่น้องงัว เลี้ยงงัวครับ แต่จริงกาเซ่อยากได้คลองใส่ไก่นะพี่น้อง เดี๋ยวมีเงินก่อนพี่น้องเอ็ดคลองใส่ไก่ ตรงนี้พามาพี่เลย พาไปสุดพุ่นเลย สุด พุ่นเลย จกมาจกจก จกไปหอดซามันไม่มีซาอยู่ตรงไหนครับ เอาน้ำไว้ใส่นาแรงไงสูบใส่ปาล์มแน่สูบใส่หน้าแน่ใช่ไหมมีป่ามีปูกินครับ โคกหนองนาเลย หน้าหนองโคกของกาเซ่บนเป็นโคกหนองนาครับ คลองมานี่ จะได้แปลงใหม่ไปเรื่อยๆครับ ค่อยเฮ็ดค่อยแปลงไปค่อยสร้างไปครับค่อย เงินทุนบ่นา เพื่อจะได้เป็นแบบนี้ครับ ค่อยเฮ็ด เปลี่ยนไปเรื่อยๆให้มัน ทันยุคทันสมัย ทันตัว ปีที่แล้วก็ที่มีคันน้อยๆเป็นคันน้อยๆเอารถมาเกี่ยวครับพี่น้องเขามันเลยเหี่ยเขามันเลย อันนั้น รถเกี่ยวก็ได้คันที่เกี่ยวมือกับโอ้เผื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเด็กแว้นก็มีพี่น้อง เอา นี่ครับ เนื้อที่ก็มีครับมีหลายอยู่แต่ว่าใส่ปาล์มไว้ใส่ปาล์มก็ เอางัวไว้ให้งัวอยู่ข้างในครับงัวก็เลี้ยงงัวนะ เป็นปลาเนาะ ก็มันแล้งแล้งครับเวลาหนาแล้งก็แล้งอีหลีครับตอนนี้เดือนมกราเนี่ยนี่ครับพี่น้อง ยังแล้งซ้ำนี่ได้บ่ทันเดือน มีนาเมษาอีกไงกุนๆเลยแหละดินครับ กำลังแปลง ขึ้นมานี่ครับ อู้ สุดพุ่นนะบ้านคนพุ่นเลยครับอยู่ตรงนู้น ก็เลย นั่นเลยแปลงไหม เป็นชิ้นเป็นอัน มันก็ได้ ปานปีนี้ปานคณาปีหน้าอาจจะเป็นคลองใส่ไก่เพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งก็ได้พี่น้อง เบิ่งกัน ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เร่งบ่ได้เงินทุนบ่หลายครับ <laughs> เงินทุนบ่หนา ก็เลยค่อยเฮ็ดค่อยไป เบิ่งทางน้ำก่อน น้ำมันจะไหลไปทางไหนทางไหนครับ ก็ว่ามันก็ต้องไหลมาจากข้างบนนะครับลงมาข้างล่างพี่ เจาะใส่ท่อมีท่อก็มีอยู่ครับ ให้ได้เป็นตาใส่ท่อใส่ท่อ ทำทำนาได้พี่น้อง นั่นก็ป้าปาม ออกแปลงนาได้พี่น้อง สิเป็นรูปเป็นร่างพี่น้องเอ้ย นาก็ได้ ไม่ธรรมดา ได้จากให้หนึ่งสอง สามสี่ห้าให้ครับ ห้าให้ไง หกเจ็ด แปดเก้า สิบให้พอดีครับพี่น้อง เนื้อที่ก็ หกเจ็ดไร่ ได้นาสิบให้พอดี ตีเป็นแปลงใหญ่เลย ใส่ เดี๋ยวน้ำมาซะก่อนครับ เดี๋ยวหาท่อใช้ระบบ น้ำอีกเทียหนึ่ง จะเอาน้ำเข้านา แห้งแล้งอีหลีครับพี่น้อง กะซีก็บ่ได้คิดว่ามันสิแห้งบัดนี้ <laughs> มาก็เลย เลยต้องได้เฮ็ดครับ ป่าปามครับ ใส่น้ำถึงน้ำอีหลีก็มันก็ได้ผลผลิตอยู่ครับถึงน้ำถึงปุ๋ย นี่มันน้ำบ่มีครับพี่น้องบ่มีแหล่งเก็บน้ำเลย คืออยากได้คลองใส่ไก่ครับ คลองใส่ไก่นี่แหละ บางของเขาเจ้ามันปาล์มมี ต้นใหญ่ๆครับกาซี่ใบแดงครึ่งๆอยู่ <laughs> ใบเหลืองอุยอยู่ครับ ของเขาเจ้าถึงปุ๋ยถึงน้ำมันก็เลย หนุ่มเลี้ยงวัวมาแล้ว <laughs> มัน ทางเขาหน้าครับนี่ก็ได้ทางออกมาจากหน้า ทางออกมาจากหน้า เป็นถนนตัดหน้าอยู่ครับ พี่ละกาเซ่อยากได้คลองใส่ไก่สักอันนี่ อย่างนี้ยัง พอดีใส่นี่เลย ใส่ปลาปลามัน นิ่งอยู่พุ่นเลยตรงนี้ ใส่น้ำใส่หน้าอันนี้ใส่พุ่น ใส่ปลาปาม แปลงแล้วนะครับพี่น้อง แล้วนะ พอดี เสร็จแล้ว นี่ก็ที่ไว้เลี้ยงงัว ก็เลี้ยงอยู่นี่แหละครับงัวก็ได้ แต่ว่าปรับพื้นหน้าแล้วบ่มีหญ้าแล้ว แล้วก็มีน้ำ เก็บไว้นะครับฝนตกมานี่ก็มีน้ำ ในไร่นานะครับ หญ้ามันก็ขึ้นตามปกติแล้วมัน เก็บไว้ มีปูมีปลา กระเซมาใส่รอบใส่อยู่ตรงนี้แหละครับพี่น้องแห้งๆกันทีเวลาน้ำไม้ลิ้นปลาจะขึ้นมาจากปลาปามครับมันเป็นสายห่วยเลยครับปลามันจะขึ้นมาพี่ด้วยครับหน้ากาเซ่พี่เลย ปลาหมอปลาดุกปลาช่อนปลาเข็งปลาคอ